ส่วนอีกความเคลื่อนไหวครับนั่นก็คือการเคลื่อนไหวของคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีคุณชัยชนะเดชเดโชเป็นประธานวันนี้คงจะต้องถูกตั้งคำถามแล้วครับว่าไม่มีน้ำยาหรือว่าไปเล่นปาหีโอ้โหตอนแรกเริ่มเดิมทีนะเปิดกระแสนะตีฆ้องร้องเป่าลั่นกลองรบนะรับลูกจากคุณวัชระเพชรทองอดีตสสประชาธิปัตย์นะพรรคเดียวกันนะเพื่อที่จะต้องตรวจสอบ นักโทษเด็ดขาดทักษิณให้ได้ นะว่าอยู่ชั้นสิบสี่เป็นอย่างไรอาการป่วยหนักหนาสาหัสกันขนาดไหนและอยู่จริงหรือไม่คุณวัชระก็ตั้งประเด็นคำถามมาเป็นสิบข้อคุณชัยชนะในฐานะประธานกรรมาธิการตำรวจก็ ปังเลยเดินหน้าเต็มที่ แต่ตั้งแต่ประกาศออกมาเนี่ยนะครับ คนเขาก็ตั้งคำถามมาโดยตลอดว่ามันจะเอาจริงหรือเปล่า ทำไมล่ะครับ ก็เพราะตอนที่โหวต นายกรัฐมนตรีโหวตคุณเศรษฐาทวีสินให้เป็นนายกนั้นเนี่ย คุณชัยชนะก็เป็นหนึ่งในสิบหกสสพรรคประชาธิปัตย์ ที่โหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี นะ แน่นอนครับคุณชัยชนะคุณเดชอิศขาวทองอยู่ในทีมของคุณเฉลิมชัยหัวหน้าพรรคในปัจจุบันท่านผู้ชมครับ ความจริงนะครับ การไปบุก สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะของคุณชัยชนะที่บอกว่าโหมโรงกันมานานเนี่ยนะครับ เมื่อ วันที่สิบเอ็ดนะ หนึ่งวัน ก่อนที่คุณชัยชนะ จะ มาในวันที่สิบสองนะซึ่งเขาก็ทำ ตอนที่ประกาศว่าจะมาก่อนวันเด็กเนี่ยนะครับ ปรากฏว่านะโฆษกโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ก็ได้ออกมาบอกล่วงหน้า ว่าใจการต้อนรับที่ห้องประชุมชั้นหก อาคารศรียานนท์ โรงพยาบาลตำรวจ และปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาจริงพลตำรวจตรีสามารถม่วงสิรินายแพทย์สบเจ็ด นะ ก็เป็นคนให้การต้อนรับให้ข้อมูลและตอบคำถามกับคณะกรรมาธิการแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ คุณชัยชนะพร้อมด้วยนางสาวทิพานะปวีนาเสถียรสสลำปางของพรรคก้าวไกลนะครับ ในฐานะกรรมาธิการตำรวจก็ได้รับอนุญาตย้ำนะได้รับอนุญาตจากโรงพยาบาลตำรวจให้ขึ้นไปชั้นสิบสี่ อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์แปดสิบสองพรรษาเพื่อไปตรวจสอบกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพักรักษาตัวอยู่นอกเรือนจำเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันคราวนี้ท่านผู้ชมรู้อยู่แล้วว่าปาหีไม่มีได้เห็นอะไร นะเพราะ เขาไม่ให้เข้า เข้าไปไม่ได้ เขาถือว่า เขาจะต้องปกป้องรักษาสิทธิผู้ป่วยเหมือนข้ออ้างที่เขา อ้างมาตั้งนานแล้วครับ ก็ได้ไปสิบนาที ผมก็สงสัยว่าคุณชัยชนะจะไปยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีทางได้เห็นอะไรแต่มีแรงข่าวที่น่าสนใจครับอ่าอันนี้เป็นประเด็นข่าวใหม่นะ ซึ่งเกี่ยวกับโรคของทักษิณนะ ปรากฏว่าในระหว่างที่ คุณชัยชนะนะ ได้เดินทางไปขึ้นลิฟต์นั้นได้เจอกับหัวหน้าพยาบาล นะก็จึงได้ถามว่า เป็นไงครับได้เจอหรือรักษา คุณทักษิณหรือไม่ พยาบาลดังกล่าวก็บอกว่าส่วนตัวไม่ได้เจอเพราะเป็นหัวหน้าแต่น้องในทีมพยาบาลเนี่ยได้สลับเข้าไปดูแล นะ ท่านมีภาวะโรคหัวใจรั่วด้วยไม่ค่อยมีญาติมาเยี่ยมบ่อยนักเอาแล้วล่ะครับโรคใหม่แล้วโรคใหม่แล้วทักษิณหัวใจรั่ว นะ ข้อสรุป จบ คุณชัยชนะไปไม่ถึงไหนไม่มีอะไรแต่ ยังพูดออกมาได้ครับ ว่า มันติดขัดกับ กฎระเบียบและข้อกฎหมายแต่ถือว่าได้ทำหน้าที่เพื่อให้สังคมคลายข้อสงสัย ผมยิ่งสงสัยครับคุณชัยชนะมันคลายตรงไหนก็คุณไปไม่ได้เห็นอะไรเลยมันคลายตรงไหน ก็ฝากคุณเศรษฐาหน่อยหนึ่ง นะว่า เอางบมาติดกล้องวงจรปิดหน่อยไอ้นี่คนรู้อยู่แล้วแล้วผมเรียนกับท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องไปฝากนายกเศรษฐาไม่ต้องไปพูดอะไรอะ ผมย้ำนะตำรวจระดับผู้กำกับนะยังมีเงินเดือนละเป็นแสนแสนนะไม่รู้หามาจากไหน เพื่อให้ลูกน้องนะไปติดตามทำงานดูแลนี่ ระดับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มี งบมาติดตั้งกล้องวงจรปิดมันไม่จริงหรอกครับมันเจตนาทำให้เสียเพื่อจะช่วยทักษิณชินวัตรและเรื่องนี้ผมเรียนย้ำว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลก็ช่วยตอบ ให้ประชาชนหายสงสัยให้คลาย ความหนักอกหนักใจทีว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีประสิทธิภาพอะไรแค่กล้องวงจรปิดซึ่งติดอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจเองยังปล่อยให้เสียได้ และที่ต้องดูแลกล้องวงจรปิด ทั่วประเทศ จะทำอย่างไร ประชาชนจะเชื่อถืออะไรได้ นี่เป็นข้อสงสัย นะครับ บ้านเมืองนี้ เราดูเหมือนจะพึ่งพาใครไม่ได้แล้ว นะครับโดยเฉพาะข้าราชการต่างๆมันตกอยู่ใต้อำนาจของทักษิณชินวัตรหมดสิ้นแล้วท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะต้องให้กระหึ่มขึ้นทั้งประเทศช่วยกันมาคอมเมนต์นะครับแฮชแท็ก นะนักโทษ ชายทักษิณจะเป็นจะตายหรือไม่นะแฮชแท็กนักโทษชายทักษิณหัวใจรั่วจริงหรือเปล่าแฮชแท็ก กล้องวงจรปิดชั้นสิบสี่มันเสียได้อย่างไร แฮชแท็กสำนักงานตำรวจแห่งชาติไร้ประสิทธิภาพหรืออย่างไร